เพลิดเพลินไปกับอากาศบริสุทธิ์ด้วยเครื่องเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ พร้อมลดความชื้นในตัวด้วยนวัตกรรมใหม่ประหยัดพลังงานสูงสุด ภายในอาคารอากาศ ซี โอ ทู สอง คืออะไร คาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู เป็นก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และไม่เป็นอันตรายหากมีปริมาณเล็กน้อย แต่เมื่อระดับเพิ่มขึ้นอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ โดยทั่วไปแล้ว คาร์บอนไดออกไซด์มักเกิดจากอากาศที่เราหายใจออก โดยระดับคาร์บอนไดออกไซด์จะรวมตัวอยู่ภายในอาคารและมีการระบายอากาศน้อยลง ซึ่งส่งผลระยะยาวกับพนักงานที่อยู่ภายในอาคาร ทำให้ลาป่วยบ่อย และสูญเสียประสิทธิภาพการทำงาน ระบบที่เราจะใช้เป็นระบบ ไอ เอ คิว ย่อมาจาก Inverse Air Quality จะสามารถลดความชื้น และเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ได้แถมประหยัดพลังงาน ซึ่งไม่ต้องเปิดใช้เครื่องหมุนเวียนอากาศแบบธรรมดาเลย อันนี้คือค่าคาร์บอนไดออกไซด์ ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกิน หนึ่งพัน พี พี เอ็ม เป็นระดับที่รับได้ไม่ส่งผลต่อร่างกาย ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน พี พี เอ็ม คือค่าที่อันตราย ระบบที่เราจะใช้เป็นระบบ ไอ เอ คิว ย่อมาจาก Inverse Air Quality จะสามารถลดความชื้นและเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ได้ และระบายอากาศเสียออกไปข้างนอกอาคาร และนำอากาศบริสุทธิ์ภายนอกเข้ามาใช้ภายในอาคาร เครื่องรุ่น อี อาร์ วี ของเราจะนำอากาศบริสุทธิ์เข้ามาใช้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพลังงาน นี่คือหลักการทำงานภายในอาคาร ตัวเครื่อง อี อาร์ วี ของเราจะช่วยลดความชื้น และเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ได้ด้วยในตัวเดียว โดยเครื่องจะทำงานโดยการลดความชื้นภายในอาคารและดึงอากาศบริสุทธิ์เข้ามาเติมภายในอาคารและระบายอากาศเสียออกไปภายนอกอาคาร คุณสมบัติของเครื่องรุ่น อี อาร์ วี เพิ่มการระบายอากาศกำจัดสารเพื่อความร้อนและความชื้นที่มีประสิทธิภาพสูงฟื้นฟูเพื่อความสบายสูงสุด การออกแบบช่องอากาศ Professional และใช้วัสดุคุณภาพสูง เพื่อให้มีเสียงรบกวนน้อยที่สุด มีตัวกรองหลายขั้นตอนเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบคทีเรียและสารอันตราย ให้อากาศสดชื่นตลอดเวลา ติดตั้งง่ายและง่ายต่อการซ่อมบำรุง ประหยัดพลังงานสูง โดยลดภาระระบบปรับอากาศส่งมอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดพลังงานเมื่อเทียบกับการแนะนำอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่อาคาร ตัวควบคุมอัจฉริยะเพื่อลดต้นทุนด้านพลังงานของอาคารด้วยฟังก์ชัน ระบายความร้อน และเซ็นเซอร์ความชื้น เพื่อให้แน่ใจว่ามีการระบายอากาศที่เหมาะสม ในขณะที่รักษาความสบายในร่มง่ายการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมอาคารกลาง